ดูละเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
หนาวหนาว
เก่งมากเลย อืม โอ้โห กินบล็อกโคลี่ด้วย อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเก่งมากเลย เดี๋ยวจะส่งให้คุณลุงซานต้าดูว่ามารินกินเองเลย โอ้โห โอ้โห อืม
อ้ำอ้ำไม่
โอ้โห นุ่มใช่ไหมคะฟักนุ่ม
ทำไมเป็นสีอ่ะทำไมเป็น
ฟักเขาเป็นสีเหลืองเขานุ่มๆด้วยใช่ไหม นุ่มๆนะ อืมขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย ขอแม่ชิมฟักหน่อย โอ้โห ขอชิมฟักหน่อยได้ไหมคะ
นี่แบบ
อืม